ไอเทมสำหรับคนใต้ตาคล้ำที่ควรจะมีนะครับติดไว้ที่บ้านนะฮะตัวนี้ Rare Beauty นะครับ Positive Light Under Eye Brightener เป็นตัวที่จะช่วยให้ใต้ตาเนี่ยจากที่ดูคล้ำเนี่ยดูสว่างแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นดู fresh ขึ้นนะครับวิธีการใช้ง่ายมากๆนะครับของเขาจะเป็นหัวทิปเป็นโลหะอย่างนี้นะฮะ ใช้สี light นะครับวันนี้เราก็จะแต้มไปที่ 3 จุดที่ใต้ตานะครับแล้วก็เกลี่ยโดยใช้มือ 1 2 3 อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้มือในการเกลี่ยนะครับอาจจะใช้นิ้วนางก็ได้ใต้ตาด้านซ้ายจะดูดีขึ้นนะครับดูสดชื่นขึ้นแล้วก็ดูสว่างดู fresh ขึ้นแล้วก็ไม่ตกร่องเลยนะครับเกลี่ยง่ายมากๆเดี๋ยวตามด้วยฝั่งขวานะครับ3จุด1 2 3จะสามารถใช้คอนซีลเลอร์ต่อหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับก็ถ้าไม่ใช้ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยนะครับก็ดูเป็นธรรมชาติใต้ตาก็ดูสดชื่นดูสว่างขึ้นนะครับรอยคล้ำก็คือดีขึ้นเลยนะครับ